สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลามื้อเที่ยงอีกแล้วนะคะนะเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าครัวกับสาวๆนะคะ มีพี่ปุ้ยพี่ปอนก็ไปรอกันที่ครัวแล้วนะคะ บอกว่ามีของมาเซอร์ไพรส์ที่ครัวนะคะ จากอ่าพี่สาวอุดรนะคะ ซึ่งเมื่อเมื่อเช้าเนาะให้เราให้งบมานะคะข่าวดีแต่เช้าเลยให้งบมา 500 บาทนะคะ แล้วก็มีระบุมาว่าให้ไปซื้อผักนะคะ ที่ร้านเพื่อนพี่เอกนะคะ อ่าแล้วหนูก็ไปจัดมาเลยนะคะหิ้วกลับแทบไม่หมดนะคะไปเดี๋ยวเราก็จะไปดูในครัวกันเลยนะคะ FC ตอนนี้ก็โอ้โหมีเสียงจากในครัวนะคะเขาทำอะไรกันเดี๋ยวไปดูกันเลย
เหมือนตีไม่ตกใจก็จะตีเฉยเลย
อ๋อฮะ
ตกใจเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะ ดีครับผม
เอา
อันนี้ก็
อัดคลิปก่อน
ฮะ
ของเต็มเลย
ใช
นะ FC
่
แล้วก็มีการจัดตรงเครื่องปรุงใหม่เนาะ
ชั้น
อ่าฮะ
อือฮึ
เพราะว่าที่ร้านของบ้านของพี่เอกเนี่ยจะ
ถ่ายเลยไม่ฟังพี่ไม่ได้ถ่ายแล้ว
เออ
ไม่มีในเรื่องของอาชั้นวางของเนาะ
ใช
พอ่ มีตัวนี้มาก็ถือว่าโอเคเลย
อืม
อือฮึ
นะครับ
สวยเนาะ
สวยสวย
พอดีเลย
เข้ากันกับหม้อหุงข้าวข้างบนนั้นเลยอะ
อืม
ใช่ เด่นมากเลยสวย
พอดีเลยอ่ะอืม
อืม ใส่เครื่องปรุงอะไรพอดีเลย
ใช่
นะถ้าจะให้ดีก็ โอ้มันมี
อะเดี๋ยวจะเอามะเขือเทศ เอ้ย ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกดไลค์ทุกคน
มะเขือเปราะ เอาไปล้างนะคะ อยู่ในถังนานแล้ว เราต้องทำหาเมนูทำนะคะ
อืม
ไปเดี๋ยวไปล้าง
เมนูที่ว่าคือ
เอ่อเขาเรียกอะไร แกงกะทิไก่
อ๋อ
ใช่
โอ้
ไปเดี๋ยวจะพา FC ไปบุกหลังบ้านพี่ปุ้ยด้วยนี่เดี๋ยวพามาล้างมะเขือเทศปึ๊บอุ้ย นี่ปึ๊บเราต้องรีบทำนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียก่อน นี่ไปเอาเกลือมาแช่ก่อนนะคะ FC นี่ ตอนนี้ก็เมื่อกี้เนาะตัดควันเอ่อมะเขือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็แช่นะคะ แช่เกลือก่อน นี่นี่ก็เลือกค่ะเพราะว่ามันจะมีลูกที่เน่าอยู่นะคะ ก็เลือกเอาเนาะอันนี้มันช้ำเนาะเราก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวแช่น้ำเกลือก่อนนะคะ เตรียมนะคะโดย <coughs> เตรียมเนาะเป็นแกงกะทิไก่นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวก็ แช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างแล้วนะคะ เมื่อกี้ล้างสามสี่น้ำแล้วแต่ว่า stop คลิปไปนะคะ ก็จะเอามะเขือขึ้นนะคะ สะเด็ดน้ำ
เปลี่ยนไวมากเลยว่ะ
นี่ เรียบร้ อยนะคะปึ๊บนี่ได้มะเขือแล้วนะคะไปจะ
อืมใกล้เคียงใกล้เคียง
มาหั่นมะเขือนะคะ แช่น้ำเกลือก่อนไว้ก่อน
พะแนงไก่
ฮะ
คิดไม่ออกแล้วเนี่ย
พะแนงไก่ พะแนงไก่ไหม
ฮะ
เกือบถูก
เกือบถูกอีกแล้ว แกงกะทิไก่
ใช่
ถูกต้อง
โอ้
ยอ
โห
รู้ได้ไงเนี่ย ไม่ได้บอกใครเลยนะ
ฮะ
นะ
เหรอ
อืม
โอ้แสดงว่า
หรือเราคุยกันดังไปถึงนู่นหรือเปล่า
ไม่
เหรอ
ไม่นะ
ผมได้ยินเสียงอะไรแกงกะทิไก่แกงกะทิไก่เลยนะ
เออ
เอาเหรอ
เอาเหรอเหมือนเหมือนหิวหรือเปล่าไม่รู้เนอะ
เห็นไหม
อันนี้ก็โอ้เมื่อวานลืมรีวิวว่าชั้นที่คุณแม่วารุณีส่ง
หืม
ใช่
มาให้
สวยมากเลย
จัดวางแล้วนะฮะนู่นนะครับผม
ลงตัวเลยเนาะ
หนู
ใช่
สวยเป๊ะ
รีวิวแล้ว
สวยมากเลย
เลย
ลงตัวมาก
มุมนี้สวยกว่า
โอ้ดูดีเลยใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้ว
ขอบพระคุณคุณแม่วารุณีมากๆเนาะ
หนังมันหนังมัน
นะครับที่ท่านแบบส่งนะฮะ
ดูกล้องอ่ะ
ของนะเครื่องครัวอะไรพวกนี้มาให้กับทีมงาน
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้
ใช
เราเนาะ
่
ทุกคนเลยขอบคุณนะครับ
เนี่ยแม่ครัวก็เตรียมวัตถุดิบอยู่
แล้วก็ เมื่อเช้าเห็นว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรไม่รู้ไอเซอร์ไพรส์อะไร
อ๋อผัก
อ๋อ
เรื่องอะไร
ครับผม
ฮะ
ผัก
อ๋อ
ดูในถังเลย
โอเคนะครับ
จากคุณพี่สาวอุดร
ค่ะ
อ๋อ
เอาอะไรอีกแล้วไหม
ห้าร้อยบาทนะฮะ
อู้
น้องไอ้นี่เอาเปล่า
ร้านวงเล็บว่าต้องเป็นร้านอ่าเพื่อนพี่เอกด้วย
ใช่ใช่ล้างก่อนนะ ล้างแล้วก็
เอากี่อันอ่ะ
อ๋อต้องไปซื้อร้านเพื่อนพี่ด้วย
ใช
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะสนับสนุน
่ท่านระบุมาผมก็
พวกเรายังไม่พอยังสนับสนุนเพื่อนอีกกี้ซียูด้วย
นี่จัดหนักจัดเต็มมาเลย
โอ้โหนี่ฮะ
ขออนุญาตปาดเลยนะ
อันนี้ก็เป็นนะฮะจากสาวพี่ที่เป็นสาวอุดรใช่ไหม
ครับผมคุณพี่สาวอุดร
ห้าร้อยบาท ก็ขอบพระคุณท่านเนาะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
อือฮึ
นะครับดูคลิปของเราตลอด
แข็งแรง
คอมเมนต์ตลอดเลยนะท่านนี้เรา
หยิบไปหยิบมาก็ไปห้าร้อยห้าบาทแต่ว่าทางร้านลดให้
โอ้ ลดให้อีก
เหลือห้าร้อยถ้วน
นั่นนะเป็นไงล่ะ
มาบ่อยใช่ไหมไปบ่อย
อือฮึ แต่ว่าวันนี้ไม่เห็นเพื่อนพี่เอกน่าจะเป็นลูกชายหรือเปล่า
ลูกชาย
ลูกชายเขาเหรอ
คนอ้วนๆอะ
อ๋อ ใช่ใช่ลูกชาย
อ่าฮะ
ต้องบอกว่าเพื่อนแม่
ใช่ไหม
ครับ
ลลืมบอกถ้าบอกเขาอาจจะแถมให้เยอะเลยนั่นืน่ะ
อ
เนาะ
มก็ธรรมดาเลยเด็กเขาก็
พลาดเลย ใช่
กลัวเลยถ้าแบบ
ใช่
ร้านที่เราเคย
เดี๋ยวแม่กลับมาแม่ดู
เออ
ร้านที่เราเคยได้มะกรูดฟรีอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่นั่นแหละ
แล้วอันนั้นน่ะ
อือฮึ
ค่ะ
นั่นแหละ
ฟรีปะ
อันนี้อะไรครับเลือดเหรอ
มีทุกอย่าง
ค่ะเลือด
อืม
เราแบ่งแบ่งใช้
นี่สิบรรยากาศในครัวเนาะ
ใช้
ไปล้างก่อน
ทีมแม่ครัวก็กำลังเตรียมกับข้าวนะฮะ
อุ้ยก็เตรียมนงเตรียมน้ำมาไว้ล้างถ้วยล้างซ้ำบอกหรือจะได
กินเที่ยงกัน ใช่นู่นพี่ปุ้ยก็จัดเตรียมอยู่ด้านนู้นนะ เอาผักเอาอะไรไปล้าง
อืม
นะครับนู่นเอาผักไปล้างอยู่ ก็เตรียมไดน้ำไดอะไรไว้ด้วย
เตรียมน้ำล้าง
วันนี้มีกี่เมนูเอ่ยลืมถาม
เออก็น่าจะสองอย่างแหละเพราะว่าแต่ว่าอีกเมนูนึงอ่ะยังยังไม่ตกลงกัน
อืม
เราตกลงกันได้เมนูนี้ก่อน
คิดออกแล้วหนึ่ง
ใช่
เหลืออีกหนึ่ง
ใช่
กำลังปรึกษาเนาะ
เพราะว่าตอนนี้แม่ครัวแยกกันไปคนละทิศคนละทาง
อ๋อ
ก็เลยยังไม่ได้ปรึกษากันเลย
อ่าฮะนี่ครับทุกท่านไงก็เดี๋ยวรอดูกัน อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบบางส่วนไก่เนาะ ก็ทำการหั่นอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นผักเนาะ ไอ้ต้นหอมนี่เราต้องใส่น้ำไว้ไหม
อันนั้นสูตรพี่ปุ้ย ใช่
เนอะเราเติมน้ำสักหน่อยมันอาจจะไม่ค่อยเหี่ยว
ใช่ไหม
ลองเติมน้ำสักหน่อยก็ได้
อ๋อ
เผื่อมันได้เลี้ยงลำต้นมันสักหน่อย
เดี๋ยวก็ชุ่มน้ำแล้ว
น้ำมันน่าจะแห้งหรือเปล่า
ใช่ปะ
ถ้าน้ำไม่แห้งมันอาจจะไม่เหี่ยว
ใช่ปะ
อือฮึ
อุ้ยเพิ่งเอาของลงถังเสร็จนะเนี่ย
นู่นน้องปอนก็เอาเลือดไก่นะไปล้าง เตรียมมาหั่น
ก็ขอกระทะใบใหญ่นะคะ
อือฮึนี่ฮะมาถึงได้งานเลยนะผม
หั่นแบบไหนก็ได้เนาะหั่นไปเลยเนาะ
ก็
ลูกเต๋าใช่ปะ
ใช่
เห็นมีคนแนะนำมาเกี่ยวกับเรื่องเตาแก๊สเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน
ทำไมเหรอ
ทำเตาแก๊สใหม่ก่อน
เกิดอะไรขึ้น
เห็นมีคนบอกว่าไอ้ตัวเล็กๆอะเขาไว้สำหรับไว้เปิด
ฮะ
ไหนลองดู ไอ้ที่ยิงแก๊สอยู่ไหน
อยู่ข้างอยู่เนี่ยบนหัว
นู่น
เปิดถังแก๊สให้หน่อย
เฮ้ย
หืม
อืม
เปิดไปข้างหน้า
หมุนไปข้างหน้า
ปกติจะเปิดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาสูตรใหม่
หืม
ทำไมอะ
เปิดตัวนี้อ๋อ
เราจะเปิดตัวนี้ไว้เลย
เหรอ
ตัวนี้ก็ไม่ต้องปิดทีเนี้ยเราก็เปิดยาวๆไว้เลย
แล้วถ้าเราปิดล่ะ
หืม
เปิดตัวนี้ไว้ก่อนใช่ไหม เป็นตัวตัวล่อใช่ไหม
อะฮะ เห็นมีคนคอมเมนต์อยู่ว่าเป็นตัวล่อตัวเนี้ย
แล้วก็
เราปิดแล้วก็ปิดตรงนี้แล้วก็ปิดที่ถังเลย
อ๋อ
ก็เหมือนเดิมนะ
หืม
หมายถึงว่าไม่ได้จุดอีกใช่ไหม
ใช่
ต้องจุดต้องจุดอยู่เอาไปปิดที่ถังดูปึ๊บ
ปิดแล้ว
มันก็จะหมดบูมจงดับ
ยังยังนานอยู่
โอ้สายมันยาวนะมันก็เลยดับช้าหน่อย
ใช่
เมียบอกนานอยู่
โอ้โห
มีมีโอมจงดา
นี่เวลาเรา
สายมันยาวใช่
ยังยัง
นี่
อันนี้
อ่
ปิดแล้วเหรอ
ดับนะ
า
อันนี้ดับแล้วนี่
มันดับเลยใช่ไหม
นี่กำลังดับแล้วนะมอย
กำลังกำลังละ
เวลาดับปุ๊บ เราก็หมุนตรงนี้กลับมาข้างหลัง
อืม
เราน่าจะจำแบบแรกไว้แล้วอ่ะ
ใช่ นี่หมุนตรงนี้กลับหลังปิดทีเดียว
เรา
แล้ว
อ๋
ลืมแล้ว
เวลาเปิดปุ๊บเปิดที่ถัง
อ
เปิดได้เหรอ
เปิดที่ถังปุ๊บเราก็กดตรงนี้เลย
ไม่ต้องหมุนใช่ไหม
ใช่แล้วก็หมุนแค่ตัวนี้ตัวเดียว
ฮะหมุนเหมือนเดิมเหรอ
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อ
แค่หมุนตัดเฉย
ใช
มันจะไม่บุ้มอะ
่
ๆ
ใช่ใช่
มันจะมันจะไม่
อ๋อ
มันจะไม่บึ้มเหมือน
บุ้มไงมันไม่จะ
มันจะไม่ฟู่
ทุกครั้ง
บุ้มบอก
ออก
อืม
ใช่
อันนี้ไว้เป็นตัวล่อ
ถามว่าจำไหม
อ๋อ
อย่าเบาไว้ไหนไอ้
และ
พอ
มันล่อเบา
เปิดนี้ได้แล้วนี่ก็ปิดอันนี้เลยเหรอ
เป็นอะไร
อ่า
ๆอือฮึ
จะจำได้เหรอ
เดี๋ยวจะเบาไว้สุดๆเลย วันหลังเราก็ปิดแค่ตัวนี้
อ่า
ถ้าเราจะผ่อนเราจะเพิ่มก็หมุนเหมือนเดิม
เวลาเรา หมุนหมุนแค่ตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อ
ตัวนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไร
ก็คือมันจะไม่ฟู่ตรงนี้เนาะมันจะปลอดภัยเนาะ
อะฮะพอเปิดถังปุ๊บพอเปิดถังปุ๊บเรามายิงตรงนี้ได้เลย
โอ
เราไม่ต้องกลัวว่าง่ายๆ
้
ไม่ต้องมันบุ้มขึ้นมาไง
อ่า
อือฮึแล้วก็
อืม
แล้วก็หมุนค่อยๆหมุนตัวนี้ขึ้น
ค่อยๆเปิดตรงนี้
อ่ะหมดสิทธิ์ได้ครัวใหม่แล้วมันไม่บึ้มแล้ว
มา อ่านี่เห็นไหมเห็นไหมนี่
เออ
มันจะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ง่าย
อ่า
เหรอ
โอเค
อ่ะ
ๆ เวลาเรา
โอเค
ตั้งใจ
จะดับแก๊สเราก็ปิดตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็ไปปิดที่ถัง
อ่
เปิดเลย
ปิดตรงนี้
า
จบเลย
ก่อนเหรอ
รู้แล้วทีนี้
ใช่ปิดตรงนี้
ทีนี้เราจะปิดตรงนี้ก่อนตรงโน้น
อ่าฮะ
ใช่
นี่เวลาเปิดปุ๊บก็ง่าย
โอเค
ๆเลยทีนี้
ได้ละ
อืม
เดี๋ยวป้าจิมบอกว่าให้ปิดที่ถังก่อน
ก็ได้เหมือนกัน
เพราะว่าแก๊สมันจะได้ไม่ค้างสาย
อือฮึ
อ่า
อ้าว
ครับผม
อ่า
โทรศัพท์อีกเครื่องก็อยู่ไหนเนี่ย
อ่ะตั้งแล้วนะ
เริ่มเลยค่ะ
นั่นแหละปิดที่ถังก่อนก็ได้ เวลาเราจะดับ
เดี๋ยว
FC ก็มาทำวิธีการเปิดแก๊สให้กับ
วางชื่อก่อน ตัวนี้ปิดได้เลยเปล่า
ฮะ
ฮะ
อันนี้ปิดเลย
อันนั้นเปิดไว้แบบนั้นเลยไม่ต้องทำอะไร
เอาช่วยน้องนะ
เวลาปิดปิดแค่ฝั่งนู้นอย่างเดียว
อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัวนั้นมันจะเป็นตัวล่อเลยเวลาเราเปิดมันจะได้ไม่บุ้มขึ้นมาไง
โอเค
เหรอ
บางคนอาจจะตกใจใช่ไหม
เอาเสือไอ้ใช่ไหมหมดเลยสามแม่ครัว
น่าจะใช่หรือเปล่านะถูกผิดสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ FC
หมดแล้วแหละอะโอเค
เมื่อกี้ผมไปเปิดตัวล่อแก๊สไว้ให้แล้ว
น้องอยู่นี่แหละ น้องอยู่นั่นแหละ
นิดนึง
ก็ทำอยู่กับข้าวน่ะ
อืม
อะโอเคครับก็เป็นบรรยากาศเนาะเตรียมกับข้าวของทีมแม่ครัวนะฮะ
อืม ใช่
สามคนนะก็ลุยช่วยกัน
สารภาพผิดจากเหตุการณ์เมื่อวาน
อีกหนึ่งเมนูยังนึกไม่ออกนะฮะ
ออกเอาไว้
คลิปนี้เดี๋ยวเราจะเอา
สารภาพบาปเลยเหรอ
นึกออกแล้วบอก
ได้
ถอดอันนี้ไว้หน่อยข้างหลังอะ
ส่วนเมนูแรกที่จะทำนะฮะ
อะไรนั่นหลิว
ค่ะ
เผย
อะคลิปนี้ก็จะให้ยาวๆไปเลยแล้วกันเนาะ
นะฮะ อะไรนะน้องไอซ์แกงกะทิ
อะ ที่ไก่ค่ะ
แกงกะทิไก่นะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ทำเสร็จเนาะทุก
เมื่อกี้ผมกดอันนี้มันจากตรงไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ท่านว่ายังไงเนาะ
อ๋อ
นะครับสำหรับแกงกะทิไก่ตอนนี้สาวๆก็
เราต้องหั่นครึ่งอีกไหมนี่หรือยังไง
เตรียมอาหงอาหารไว้สำหรับ
เอานี่ก่อน
ปกติน้องไอหั่นยังไง
วัตถุดิบไว้ก่อน
เอาตั้งขึ้นก่อน
ทำนะฮะ
ตั้งครึ่งปุ๊บ
เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนทานเลยนะครับ
นี่
ว่า
เดี๋ยว
เอาที่
หน้าตา
ผมจะเป็นแอด
หั่น
จะออกมาเป็น
แบบนี้
มินให้
ยังไงเนาะ
ก็ได้
ส่วนคลิปนี้
ผ่าครึ่งอย่างเงี้ยนะ
ไม่บา
ครึ่งกลางมันเนี่ยนะ
แล้วก็
แบบนี้นะ
ย
ทำแบบนี้ก็ง่าย
บายบายครับผม
หั่นครึ่งก่อน
อ่า
เออ
ร้องอยู่นั่นเลยบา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 ย
แล้วก็ตั้งขึ้น
แต่แฟงไม่มีเพื่อน
ก็หั่น
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เล่น
แล้วก็นอนลง
สวัสดีค่ะ
นอนลงนอนนอนนอน
เออ ก็
นอนทับกันเลย
อันนี้
เหรอ
ใช่ผ่าผ่าแล้วก็ทำเป็นลูกเต๋าเลย
อือฮึโอเค
เต๋าก็ต้องเล็กนะ
นู่นนะ
เนาะ
เมื่อกี้ก็บอกสูตรการผ่า
เล็กเลยเหรอ
เลือดไก่ฮะ
เล็กไป อันนี้เอาเอาแค่สองชิ้นก็ได้
อ๋อ
การผ่าเลือดไก่ให้กับน้องปอนเนาะ
ใช่สองชิ้นพอแล้วก็เอาสักสามหรือสี่ตอนก็ได้
อือฮึ
เดี๋ยวสิบสอง
พูดง่ายๆว่าหั่นตามใจ
คนกินเลย
เลยน้องปอนน้องปอนอยากกินคำใหญ่แค่ไหนก็หั่นตามนั้นไปเลย
ไม่ต้องหั่นแล้ว
น้องปอนยกเลยน้องปอนกินหมดเลย
เราไม่ต้องทานแล้วน้องปอนบอก
ใช่แกกำลังพอดีพอดีอะนะ
อ่า
หยิบหยิบช้อนให้หน่อย
อ่ะสีน่าจะพอดี โอเค เราไม่เคยทำเราต้องถามผู้รู้ก่อน
ก็กำลังเริ่มเป็นละ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้รับชมยาวๆหน่อยเนาะการทำกับข้าว
เดี๋ยวพี่ก็ขอ ขอศึกษาก่อนนะ
ค่ะ
นี่พี่ปุ้ยก็ยืนศึกษาอยู่ เพราะว่าเมื่อกี้เตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรให้แล้ว
นี่พริกแกงกะทิหรือ กะทิอะเนาะ
มันจะเป็นพริกแกง
ที่ที่น้องไอออกขึ้นมา
ใช่
อ่า
ที่ทำอันนั้นเปล่าคั่วกลิ้งอะนะ
ช้อน
อืม
ช้อนครึ่งก่อน
โอเค
มันจะได้ไม่ต้องไล่เผ็ดเอาอะ
อือฮึนี่ฮะสามแม่ครัว
ปุ้ยก็นั่นเลยใส่เลยมีเคยด้วย
คือถ้าเราใส่กะทิลงไปก่อนเนี่ยมันจะหอมใช่ไหม
ใช่
อืมนี่สามแม่ครัวมุมนี้สวยเลย
อ่า
เออเอาพริกแกงเลย เดี๋ยวจะทำหางกะทิก่อน เอาน้ำใส่กะทิก่อน
ไว้ทำอะไรเอ่ย
หางกะทิ
สวัสดีครับทุกท่านมาดูการทำอาหาร
เอาเป็นหางกะทิ
หืมหางมี
ใส่เพิ่ม
อ๋อ
หางด้วยเหรอ
อะฮะ
ก็คือใส่เพิ่มอีกทีนึงแบบจางๆหน่อยอะ
ก่อนหั่นเลือดก่อนถนัดซ้ายเหรอ
ใช่
ทำไมต้องใส่น้ำอะ
จริงเหรอ
ฮะ
ปกติถนัดซ้าย
มันเป็นหางไง
เหรอ
แต่ถ้าเป็น
มันจะข้นเกิน
เขียนหนังสืออะไรจะขวา
กะทิไม่พอ
คือมันได้ทั้งสองข้างอะ
เอ้า โอ้โหเธอสุดยอดมาก
เราก็เติมกะทิแล้วเราก็เติมน้ำไม่ได้เหรอ
ถนัดทั้งสองข้างอะไม่ใช่ถนัดแค่ซ้าย
เก่งจัง
ได้
อืมก็ตามตามแบบนั้นก็ง่ายกว่าไหม
ก็ได้
อันนี้
แบบนั้นก็
หรือเปล่าไม่รู้นะ
ผัดกะทิก่อน
ใช่
กับอะไรกับพริกแกงเหรอ
ก็เติมกะทิ
ใช่ใช่
โอ
ไปแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวก็เติ้มน้ำก็ได้ถ้าไม่พอ
อ่า
เดี๋ยวเราเอามั่งดีกว่า
ฮะ
นี่ฮะ
เอาคลิปมั่งดีกว่า
ไม่รู้นะผิดถูกก็
มีไอ
สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ FC เมื่อกี้
เอากองค้าง
ก็เถียงแม่ครัวไปนิดหน่อยนะ
ว่า
อ๋อแม่ครัว
มีการเถียงด้วยเหรอ
ใช่
มีการแบบโต้แย้งกันอยู่สักหน่อยนึงเนาะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
อืม เรามาดู
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์กัน
อาหาร ของสามแม่ครัว
อืมขอไปครับ FC
คุยต่อ
เออ
สามสาวสามมุม
มีไก่
สามสาวหรือเปล่า
อือฮึ
อ่า
เริ่มเริ่มจะ
สามสามสาว
เริ่มจะเหลือแค่สาวเดียวแล้วอะ
เหรอ
ได้อีกสองเริ่มจะไม่สาวแล้ว
มันแล้ว ได้แล้วอ่าคั่วอีกสักหน่อย
ใช่ไหม
โอ้โห
โอ้ แสงสว่างมาแล้ว คลิปนี้รับชมยาวๆเลยนะครับ
บ้านระเบิดตั้งนาน
โอ้
อะไรอีกเปล่า
เดี๋ยวผัดกะทิให้แตกมันก่อน
โอ้ผมเริ่มจามแล้วฮะทุกท่าน
อันนี้ผัดกะทิกับพริกแกงให้แตกมัน
อ๋อต้องให้ให้แตกมันอืม
อ่าให้กะทิแตกมันก่อน
ก่อน
ตอนนี้กลิ่นเริ่มมาแล้ว
แล้วเนี่ย
อืมหอมเลยเนาะ
ไก่ไก่ยังไม่ลงเลย
ผักนี่ทำอะไรเปล่า
ไก่ยังไม่มาใช่ไหม
ทำอะไรมันมากับถุง
กลิ่นมาก่อน เติมเลย
อะไร
กิน
ไม่รู้เหมือนกัน
ต่อ
เห็นแม่ครัวถืออยู่นะ เหมือนจะเติม
เอ้ ย
ไปแล้วสามคนนะทุกคน
เขาบอกว่าถ้าใครไม่จามอ่ะเป็นปอบ
อ้าว เราไม่เราเป็นปอบ
อ๋อเรายังไม่ได้ อะไรลูกหิวเหรอ
ตามกลิ่นมา
ตามกินแล้ว
โอ้ใส่ไก่ลงไปแล้วนะฮะ
ระวังนะ หมดแล้วแบบ
หมูอ่ะ ไก่ไก่ใช่ไหม
ไก่ไก่
ไก่ค่ะไก่
ไก่
คั่วก่อนใช่ไหม ให้สุกก่อน
เมนูนี้ผมว่า
อือหือ
ผมลดความอ้วนไม่ได้แน่เลย
เด็ด
ใช่
ใช่ไหม
ใส่ทันไหม
ลดน้ำหนักไม่ได้ชัวร์
ไม่เลือดอีก
เดือดเดือดร้อนนะ
เราเราหนักตอนเที่ยง
ใช่ แต่ว่าตอนเที่ยงไม่เป็นไร
เราหนักตอนเที่ยง
ผมจัดเต็มอยู่
หนุ่มๆขอมา
เดือดร้อน เดือดร้อนลำไส้อีกแล้ว
ใช่ไหม
อืม
อันนี้สามารถเพิ่มเกสได้นิดสักหน่อยก็ได้
อ่าเมื่อกี้เบา
จะได้สุกเร็วเนาะ
น่าเห็นไหมสั่งมาถึงสั่งแม่ครัวเลยอะ
นั่นโอ้โห อ้อยาเรามีเชฟใหญ่คุมอยู่ข้างหลังอยู่
อื ม
น่า
เก็บใหญ่มาเอง
เติมน้ำนิดหน่อย
อืม
ใช่ไหมไม่เห็นไปทีน้ำอะนะ ก็เลยบรรยายไปก่อน
เออ
เดี๋ยวเราไก่สุกแล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยแล้ว
ทีนี้ดูไก่ยากเลยทีนี้
ข้าว นะ
สีมันใช่ไหม
สี
ต้องคั่วตลอดใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
มันจะไหม้นะ
ให้ไก่เข้ากับพริกแกงก่อน
อืม
นะถ้าสูตร FC ก็อาจจะอีกสูตรหนึ่ง
อืม
แล้วต้องคนบ่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่
อืม
โอ้โหลีลาได้มากเลยพี่ปุ้ย
เวลาเหมือนแต่รสชาติต้องว่ากันอีกทีนึง
เหมือนเหมือนเหมือน อืมเดี๋ยวพอไก่สุกสักหน่อยเดี๋ยวเราก็เติมน้ำ
มืออีกข้างพร้อมยกจานและมืออีกข้าง
ไม่ใช่นะตะคริว
เปิดขึ้น
โอ้
กิน
มาแล้ว
โหเอาตะคริวกินเหรอครับนะ
นะครับ ตะคริวกินหรือเปล่าดูกันด้วยนะ เห็นเก่งๆนั่นน่ะ
ไปละ
ดูกันหน่อยนะเออ
อ่าไก่เริ่มมาแล้ว
นี่ตีสุดห้าเลยมือนี้
อืมเริ่มมาแล้วทุกท่านเดี๋ยวดูใกล้ๆสุกก่อน
เพราะว่าเหมือนพี่ปุ้ยจะทำสองมือยังไงไม่รู้
ไม่ใช่เตรียมป้องน้ำลายเจ้าของ
เหรอ
ถ้าเราถ้าเราลุ้นเราตื่นเต้นมันจะมือ
อ๋อ
อืม
ไม้มันจะไปหมดเลยเนาะ
นี
เอ่อใกล้แล้วใกล้แล้ว
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ลงแล้วนะ
โอ้ระวังระวัง
น่าอร่อยจังเลยอ่ะ
เติมน้ำลงไป
ต้องมีคนเบิ้ลข้าวมากกว่าหนึ่งคน
อื
เอา
อันเนี้ย
ม
อันนี้ไปให้
ผมขอกินสี่จานนะวันนี้
พี่กัปตัน
เอา
พูดไปก่อน
เหมือนจะไหวนะ
แม่เร่งเร่งแก๊สขึ้นนิดนึง
ทางนั้นสี่จานทางนี้ขอจานที่ห้าเลย
อืมเมื่อกี้ก็บอกแม่ครัวนิดหน่อยนะครับ FC
ไว้ให้มันให้มันสุกเนาะทีนี้
ใช่ ค่ะเรา
อ่า
ทีนี้ก็รอให้ไก่สุก
ก็จะ
มีฝาฝามาอวมคว่ำไหม
อืมถ้ามีฝามันก็จะช่วยประหยัดแก๊สได้
นู่นหรือเปล่า
ใช่
หนึ่งฝาใหญ่ฝาใหญ่พี่ฝาใหญ่นี่นี่ข้างหลังข้างหลังใช่
ทำให้สุกไว
อ่า
แล้วปึ๊บ
โอเค
ปึ๊บ
นี
โอ่้
ถ้าเราปิดฝาเราก็สามารถผ่อนแก๊สได้
เอ๊ะทำไมผักต้นนี้มัน เป็นดอกทานตะวันเลยผักอันเนี้ย
อู้
เหี่ยวแล้ว
ใช่
อืมหลายรอบแล้วนะครับ FC ขออภัยเป็นอย่างสูงครับ
อาซิวแบบขึ้น
กลิ่นมันไปทางนั้นใช่ไหม
ใช่ เหมือนกลิ่นจะมาทางนี้จริง ๆ
ไปหาพ่อครัวใหญ่ใช่ไหม
นี่แล้วก็ปิดอบไว้สักแป๊บนึงนะครับ
หืม กล้าดูกล้องให้หน่อยนะ
เออเริ่มเดือดแล้ว
ผู้เดินเข้ามาก็ที่แล้ว
อื
ทำไมเราสองคนยังไม่เลยอ่ะ
ม
เนาะ
แล้วเป็นปอบ
คลิปนี้ 17 นาที เดี๋ยวรอรอดูตอนเปิดฝานะฮะ
หนึ่งสองสาม
อันนี
โอ้
เปิดออกมาแล้ว โอ้ สุดยอด สุดยอด
ใส่ใบมะกรูดแล้วนะ
อืม
อ่าฮะ
โอ้กินหอมมากเลย
เมื่อกี้ลืม
อืม
พี่ปุ้ยก้นก้นให้หน่อย
คารุนคารุนข้างๆด้วย
เอาขวดข้างๆเลย
กระทะจะได้ไม่ไหม้
กระทะจะได้ไม่ไหม้
ครับผม
มันจะหอมเนาะ
เหมือนเราเปิด Google ไปด้วยเลย
หอม
ใช่
ไม่ปกติผมไม่ค่อยบอกใครนะ
เออ
เฮ้ย
อื
อยู่กับเมียสองคนทำกับข้าวนี่บอกได้ไหม
ม ไม่บอก
เดี๋ยวโดนบ่นใช่ไหม
ใช่ เขาทำเป็นยังไงกินหมดเลย
เออ
ส่วนมากชาวบ้านจะเป็นแบบนั้นนะ
เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำเนาะก็มีเลือดอีก
อืม
อันนี้ผัดไก่
อ๋อ นี่เดี๋ยวจะปิด
เพิ่มอีก
โอ้
ท้ายด้วยเลือดใช่ไหม
เหรอ
กว่าเครื่องจะใส่ครบนี่ล้นกระทะปะเนี่ย
อืมนี่ไก่เริ่มสุกแล้วเนาะ
เต็มท่าเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่อันนี้มีสิทธิ์กินได้ถึงตอนเย็นนะเนี่ย
ใช
ใช่ ก็
่
ใช่ไหม
ทำเผื่อไป
อืม
อ่าพอดูจากมันปริมาณเยอะเรา
เลย
เนาะ
สามารถกินได้ตอนเย็นได้ ตอนเย็นถ้าขาดเราก็อาจจะเสริมไปสักเมนูหนึ่ง
ปอนเป็นปอบชัวร์ว่ะพี่มาแป๊บเดียวพี่จะจามเลยอ่ะ
เหรอ
นี่
พี่ปุ้ยก็ยังไม่จาม
เอ้าเหรอโอ้ตายแล้วเมียเราก็ปอบนี่หว่า
นี่อันนี้ทำไว้เผื่อตอนเย็นเลย
ผลกระทบ
ใช่ เผื่อตอนเย็นเลย
ตอนเย็นอาจจะเป็นไข่เจียวชะอมทอดสักเมนูเสริมขึ้นมาเนาะ
อือฮึ
นี่วิธี
แล้วก็ง่าย ๆเลย
ถ้าอยากขามะเขือไม่ดำต้องแช่น้ำเกลือ
ทำไง
อ๋
ใช่
โอ้มีสูตรด้วย
อ
ใช่
เผย
เผยแล้ว
น้องไอซ์เผย
ใช่ ขาวจ้ะเลย
อ่า
ว่าอะไรมีหน้าล่ะ เคยเห็นแม่ทำทำไมมันดำๆได้แล่เลย แต่ก็ว่ามันนาน
กินบ้านๆกิน
เออ
หรือเปล่า
บ้านๆเติมกะทิเติม
อืม
เดี๋ยวเราลุ้นตอนสุกนะ
น้ำ แล้วก็จะ
อืมเติมเลยครับ พอใกล้จะสุกแล้ว
น้ำก็ลำบากเนาะ
ไม่เป็นไร
ไม่ลำบาก
ต้องมีที่กดให้มันไหลจูดออกมา
นี่แล้วมันพังไปแล้ว
มันพังแล้ว
เหรอ
อ๋อ
ใช่
พัง
มันน่าจะนานนะ
เออ
มันเคยมีแต่มันพังเนาะ
เออ มันเคยมี
ใช่ น่ะซากยังอยู่
อืม
โอเคพอ
โอ
อ่า
้อ
ปรุงหรือยัง
ว้
ืม
กำลังจะปรุงค่ะ
าว
อ่า เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ปรุงได้เลย เพราะว่ามันดีคือมันแก๊สมันทันใจไง
ใช่
อืม
ถ้าเป็น
มันสุก อือฮึ
ถ้าเป็นเตาถ่านป่านนี้นั่งมองตากันอยู่
ถ้าเป็นเตาเนี้ยป่านเนี้ยไก่ยังไม่สุก
พี่ปอนรบกวน
เออ
ไม่อีกอย่างมันจะมี
มันรวดเร็วทันใจ
เอาไหนอะ
ควันควันฟืนด้วย
อันที่เราคุยกันอะ
อ่าฮะ
มันจะไม่มีกลิ่นของไอ้เครื่อง
น้ำตาลอะ
ของดี
แกง
น้ำตาลอยู่ในกระปุกก็มี
ไม่อันนี้อะของอร่อย
ไม่น้ำตาลปี๊บ
นี่ของอร่อยเลย
อ๋อ
น้ำตาลปี๊บ
ของแท้เลย
ถ้าขาดอันนี้น้องไอบอกกับข้าวไม่อร่อยอะ
เป็นน้ำตาลปี๊บ เหรอ
เหรอ
ใช่
เป็นน้ำตาลปี๊บนะฮะ
อันนี้มันจะเขาเรียกอะไรอะ
อืม
มันจะไม่หวานแจ๊ดอะ มันจะหวานกลมกล่อมมัน
อ๋อ
อ่า
จะทำให้กับข้าวเรากลมกล่อม
กลมกล่อม อืม
เติมไปเลยครับ คลิปยี่สิบนาทีแล้วครับ
ฮะ
เดี๋ยวปรุงก่อนปรุงก่อน
ไม่เป็นไรเดินเล่น
อ่าช้อนอยู่ไหนอะช้อน
กดดันกันเหลือเกิน
ช้อนอยู่ในห้อง
ดูดูข้างหลัง
พี่ขอช้อนหน่อยค่ะ
มีการบังคับแม่ครัวนิดหน่อยนะจี
เรา
ขออภัยด้วยนะฮะ
เอานั่นเปล่าแตงอ่ะ
อืม
อืม
บอกไว้แล้วเนาะ
อืม ถ้ามีแตงแตงกวาด้วยสุดยอดเลย
มา
ปรุงอะไร
เอามาเดี๋ยวผมเอาให้
เอา มันมีอันเดิมเราหมดหรือยังอ่ะ
ตอนนี้ก็เตรียมหั่นแตงปอกแตง ไว้รอนะฮะ
รอรอรอ
เอาอันอันใหม่
แบบล่อเลยเหรอ
น้องไอซ์ก็เติม
หรืออันเก่า
ถ้ามีอันเก่าอันเก่าก่อน
น้ำตาลปี๊บนะ
อัน
ก็ได้ค่ะ
ฮะทุกท่าน
เก่าก่อนได้จัดไป
ว้าว
นี่ฮะ
แตงตั้งแต่วันนั้นใช่ไหมนี่
ปึ๊บ ครับผม
ใช
โอ้โห
่
ยังไม่หมดเลย เมื่อวานแวะว่าจะซื้อเขาไม่ขายเนาะฝนตก
เราวันนี้เปิดนะ
นี
เหรอ เอาเดี๋ยวจะ
แต่
่
ซื้อไว้หน่อย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งให้หมดก่อน
อ๋อเหรอ
ลูกนึงนี่กินได้เป็นวันนะ
ผมซื้อมาเพิ่มอีกเมื่อกี้
เหรอ
แต่ว่าซื้อแบบลูกเล็กมา
อ่า
อ๋อ เดี๋ยวมันจะเหี่ยวเนาะ
ใช่
โอเค โอเค งั้นก็
นี่ครับคลิปนี้ยาวๆกันเลยนะ ครบจบในคลิปเดียว
อืมไอก็เริ่มใส่เครื่องปรุงเนาะ ใส่ผงนัวผงรสดีนะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะ
อย่างละนิดอย่างละหน่อย เราจะไม่ค่อยเน้นผงชูรสเยอะเท่าไหร่
น้ำปลา
เพราะว่า
แต่รสดีแล้ว
ส่วนชูรส
ผมมันจะร่วง
อืม ไม่มีแล้วพี่ตอนเนี้ย
ตำไว้ตำลูกนึงไว้กินไอ้นี่ลูกนึงเนาะ
ใช่
พี่ป้านขอน้ำปลาข้างหลังนะ
น้องปอนก็จะหั่นลูก
ปลาเหรอ
ข้างหลังหรือเปล่า
แดงนะ
พี่ปุ้ยหรือพี่ปอน
พี่ปอน
น้ำปอนเหรอ อ่า เอาปลา
พี่ปอน
ปอปลาเออ
ขาวเลยค่ะ
ปลาขาวเหรอ
ปลา
แต่ฝา
ค่ะ
ขาว
ชมพูหนูก็เปิดไปแล้วนะ
ได้หมด แต่ว่า
ได้ค่ะไม่เป็นไรจ้ะ
ได้ทุกเวลา
นี่ FC ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ
อืม
ไอ้ก้าดูกล้องให้หน่อยนะหนูขอทางไปล้างแตงหน่อย
ผม กลิ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ
จ้ะ
อาจจะหอมทะลุจอไปก็ได้
ถ้ามันแตกก็บอกเลย แล้วก็อัพตรงนั้นเลย
อื ม
ชิมไหม
เยี่ยมเลย
อาชิมค่ะ
เอาชิมรสชาตินี้ว่าผ่านไหมถ้าผ่านพี่จะได้โอเค
โอ้แต่ว่า
อืม
ปิดคลิปเลย
อืม อร่อยมากเลย
แม่ครัวว่าไง
สุดยอดมากเลยไอ้ยัง
อืม
ยัง
ร้อนนะ
อื้อหือเสียง
เอ
อืม เหมือนจะได้
มันจะได้ใช่ไหม
ได้ไหม
ฮะ
อืม
ผ่านไหม
อ่ะ
สุดยอด
โอ้โหสุดยอดพี่ปุ้ย
ยังค่ะ
ยังเหรอ มีเอฟเฟกต์อยู่ข้างๆด้วย
ได้แล้วไม่เหมือนอ่ะ ได้แล้ว
โอเค
เอาไม่เหมือน
ได้ใช่ไหม
งั้นแสดงว่า
เหรอ
ไม่เหมือนอ่ะได้
ผ่านนะ
อืม พี่ปุ้ยบอกว่า
แล้ว
ถือว่าผ่านเนาะสำหรับ
ผ่านแล้วได้แล้วนะฮะ
มีกะทิเหลือเยอะนิดหน่อยเดี๋ยว
เมนู
ได้
ค่อย
ก็ขอบพระคุณนะฮะทาง
อ่าให้มันนัวๆกะทิสักหน่อย
ผู้ใหญ่ใจดีที่
จะใส่เลือดเลยนะ
จ้า
สนับสนุนมาเนาะทุกๆทท่านเลยนะฮะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณค่
โอ้
ตั้
ะ
ร้อนนะ
งแต่เตาแก๊สนะฮะ
สำเร็จแล้วก็
คุณป้าจิมรวม
ใส่เลือด
ค่ะ
ถึงวัตถุดิบนะฮะต่างๆเนาะจากผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะมื้อนี้ก็
ในทุกๆมื้อเนาะ
ใช
เนาะ
่
เต็ม
ครับผม
นะ
หม้อเลย
เราก็ได้กินอิ่มกันทุกมื้อเลยนะ
อืม
ใช
ครับ
ยาวถึงเย็น่เลยนะครับหม้อนี้นะฮะ
ใช่ นี่เติมเลือดลงไปสีสันน่าทานมาก
โอ้สุดยอดนะครับทุกท่าน
ใช่
ก็เป็น
แล้วก็
นี่ค่ะ
บรรยากาศเนาะทำกับข้าวมื้อเที่ยงของสาวๆนะฮะ
ใส่มะกรูมะเขือนะอ่ะโอเคนะฮะคลิปนี้ขอบคุณ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย